สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit Channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำ ถั่วแดงต้มน้ำตาลค่ะเพื่อน นะคะ ถั่วแดงต้มน้ำตาลวันนี้วัตถุดิบหลักของเราก็คือถั่วแดง นะคะ น้ำตาลและก็เกลือ นะคะ เราจะต้มน้ำตาลเพื่อที่จะนำไว้ทานกับ ประเภทหวานเย็นนะคะ ทานกับน้ำแข็งอากาศร้อนๆนะคะเพื่อน นะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะไปล้างถั่วแล้วก็แช่น้ำนะคะ อย่างน้อยหนึ่งคืนเลยนะคะเพื่อน นะคะ เราล้างถั่วแดง นะคะ ก่อนที่เราจะแช่หนึ่งคืนนั้นนะคะ เราจะล้างเลือกเอาเม็ดที่ ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ เราจะแช่แบบนี้ไว้นะเพื่อนนะ สิบสองชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็เรามาล้างล้างแล้วก็ต้ม นะคะ เพื่อนดูนะคะ ในระดับนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ นะคะ ต้องให้เขาแตกก่อนนะคะ ถ้าเม็ดไม่แตกเนี่ยเราไปใส่น้ำตาลนะคะ จะรัดเลยค่ะ นะคะ ฉะนั้นแล้วน้ำระดับนี้เราต้องเติมน้ำนะคะ เติมน้ำต้มต่อ ตอนนี้ถั่วแดงของเราสุกแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเติมน้ำตาลนะคะ เป็นถั่วแดงต้มน้ำตาล เอาไว้ทานกับน้ำแข็งของเรา นะคะ เพื่อนคะ อันนี้เป็นถั่วแดงที่เราต้มใส่น้ำตาลนะคะ เราจะทาน เล่นๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือเราจะนำเอาถั่วแดงเนี่ยนะคะ ใส่น้ำแข็งทานในยามร้อนๆบ้านเราเนี่ย ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทานกับน้ำแข็งนะคะ และทานน้ำแข็งนี้นะคะ ในเมื่อเขาความหวานไม่พอ นะคะ เราสามารถเติมน้ำแดงได้ค่ะ นะคือบอยเติมเลยนะคะ เราใช้น้ำแข็งแบบนี้หรือถ้าใครมีที่ทำน้ำแข็งป่นนะคะ น้ำแข็งฝอยๆยิ่งน่าทานนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนคะน่าทำไหมคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ นะคะ เพียงแต่ขั้นตอนจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าถั่วในเม็ดโตนะคะ ใช้เวลาในการต้มนาน นะคะ ก่อนที่จะต้มเราต้องแช่นะคะ แช่ค้างคืนเลย จะได้ประหยัดไฟค่ะ คลิปการต้มถั่วแดงทานของเรา นะคะ ขั้นตอนถ้าเพื่อนชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูถั่วแดงของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ